สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดูแหเอ็นของทางร้านนะคะ จะมีเอ็นเกลียวกับเอ็นปอนด์ตัวนี้เอ็นปอนด์จะเป็นเอ็นตันเส้นเดียวเอ็นสีฟ้า ขนาดตา3เซน เรามีตั้งแต่7ศอกถึง12ศอกเพลาแหเพลาลึกติดลูกหนัก เห็นไหมคะ ลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่วเพลาสวยเพลาลึก เป็นแหสี่เสา เย็บผนึกข้างสี่ข้าง เป็นแนวตรงลงมาเนี่ยค่ะ รอยผนึก จะใช้เอ็นควันแล้วก็ด้ายควันทับอีกทีหนึ่งเหนียวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดง่าย3เซนขนาดตาก็จะประมาณนิ้วโป้รัด เป็นเอ็นเบอร์25ที่เขาเรียกกันว่าแหรัดโป้ ลูกแหก็จะเป็นลูกเหล็กชุบตะกั่วน่าจะเป็นลูกตะกั่วแท้ไม่มีผลิตนะคะ ลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามา ตัวนี้เอ็นเกลียวก็จะมีสีเขียวกับสีเทา นี่มาดูสีเทา3เซนครึ่ง เอ็นเบอร์30สำหรับ3เซนครึ่งของเอ็นเกลียวเราจะมี8ศอก9ศอก10ศอก11ศอกและ12ศอก ความยาวแหเต็มศอก ยกตัวอย่างผืนนี้8ศอกขึ้นเพลาแล้วก็จะเหลือ7ศอกรวมเพลา3เซนครึ่งก็จะประมาณนิ้วโป้หลวมๆ เป็นแห4เสาเย็บผนึกข้าง4ข้างเหมือนกัน ถ้า3เซนก็ประมาณรัดโป้ เป็นลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่วติดลูกหนักเพลาลึก อย่างตัวเนี้ย8ศอกลูกด้วยนะด้วยก็จะหนักประมาณ3โลกว่า ส่วนราคาเดี๋ยวร้านจะขึ้นไว้ที่โพสต์นะคะ ลูกค้าสนใจแหเอ็นแหด้ายอวนลากปลาอวนล้อมปลาด่างกัดกั้นปลาทักมานะคะ สวัสดีค่ะ